เอาละ ลูกของมันจะขึ้นละ ผู้สามอย่างอ่ะ
ลอน แก๋งปลาลิงมาใส่ส้มมะนาว แก๋งปลาขาวมาใส่ยอดตะกองก้อ เขาเล่าลือก่อนว่านิตยามันหม้อ ไอ้ยาเขาล่อลักจากผีโกดนาย
ปากหม้อเจ้า
เอาปากหม้อ
เจ้า
อย่างอื่นบ่หม้อกั๋น
โอ้ บ่หม้อเจ้า
น้องแก้ว แก๋งปลาลิงมาใส่ส้มมะนาว แก๋งปลาขาวมาใส่ยอดตะกองก้อ เขาเล่าลือก่อนว่านิตยามันหม้อ ไอ้ยาเขาล่อต้องหน้าจอทีวี บ่าหัวมนละมันจะจนเต้า คนหนุ่มมักเข้าคนเฒ่ามักมาเก็บปี เมื่อแลงกิ๋นเหล้าเมื่อเจ๊าดูทีวี ภาพหน้าจอสีมันยังมาเศร้าคือมึง
ทีวีมันลุอย่าง
มันบ่ได้ซ่อมเนาะ
เจ้า
ทีวีจอสีเขาว่ามันบ่แปง ใค่ได้จอแบนนิตยา ดงก๋ำ เด้อเจ้าศรีทนใจ๋เถิงไอ้ก็ตึงค่อยผ่อกำเบ็ดมาล่ออุ่นใจ๋ กิ๋นปลาขาวมันค่อยเปาะเต๊ะ ยกดีกาลึกลึกจ้าจ้า เป๋นบ้านนาสามแจง ปลาลิงมาจะมาปิ้งปากทู หักหน้าคนหมู่จะถูหักทอกแว่น ไปงามเพราะคน คนงามเพราะแต่ง ไอ้จะจวนแก้มแดง ไป โน้นน้อยเปิดไฟสลัว ถ้าก็ตั๋วจะเมาหัวเรียงหมอน หันหน้าอก อี่ในกระป๋องปองไงใค่ฟิตนะขึ้นยองมาปูนอย่าสักหน่อย สีดอมม้อย แม่บ้านห้อยปูนยอง นี่แหละเนาะ ก็เต๊ะไหม ก็ต้องเหมาะไอ้เซาะอย่างแม่กลอง
จะเอาแล้วกั๋นบ่เลยเนี่ย
จะเอาแล้วกั๋น
ฮ้อนอยู่นะ
ในห้องใค่ปลูกสลีนาติดต้น สลักติดแต่งติดตักติดนักแน่นอมมา ยิ่งว่ากงก็มาเวทเอามาตาขอม ผมในก็ดอมหม่อนมอยเส้นได้ ปี้ใค่ได้นาย แม่เชื่อไหลแม่เฮา นี่แหละเนาะ จะแต่ง
ก็เดียวก่อนกะ ผ่อเจิงผ่อลายก่อนกะ
จ้างซอแม่ญิงนะ เขาเป๋นเจ้าเป๋นนายแม่
ฤดูยามนี้ก็เป๋นหน้าหนาว นิตยาเป๋นสาวมันอะหยังมาง่อม นอนคนเดียวเตื้องอลองง่อม มันอะหยังมาง่อมในหัวอกหัวใจ๋
เห็นเลย จ้างแต๊ว่าฮะ เขาได้กู้ควักกู้จีก้า
ปี้อ้าย ฤดูยามนี้ก็เป๋นหน้าหนาว นิตยาเป๋นสาวมันอะหยังมาง่อม นอนคนเดียวเตื้องอลองง่อม มันบ่มีกู้ก็มันหอง่อมสวงใน เวลาค่ำมามาต้อย ข้าเจ้าเตื้อน้ำต๋าปอไหล ลักมักมึกมานึกอยู่ตังใน ยังบ่มีใผก็คนใดเตื้อเล่า
ไอ้บ่ใค่เจื้อแม่ คนนุ่งเสื้อลายนะ เขาว่าจ้างหลายใจ๋เนาะ
โอ้ มันบ่ใจ้กู้คนละเจ้า
แม่นเลย
แล้วจะจวนเอาปี้มาจ๋า มาอ้าง ป้อจายตั๋วเป๋นลูกเจ้าปุ๊ด มันแล้วก็สุดอันเสี้ยงวิสัย ขอจะไปจุอันว่าสาวบ้านไก๋ จุอี่นายเหียดินฝุ่นหญ้า ขอจะไปจุตังแม่ย่าแม่ญิง แม่ต๋าดำยินเหียทรายดินฝุ่นหญ้า ตกตังบนอ่าวลุงปี้นา บ่มีใผผ่อนา มาใจ๋หลอนเปิ้งปี้มันก็จ้างเจ็บต๊อง ก็เงาเปิ้งน้องแล้วก็จ้างเจ็บใจ๋ ซ้ำเตื้อน้ำต๋าปอไหล กึ๊ดอะหยังอันใดใจ๋ปอตันตีบเสี้ยง เหมือนพญาพรหมเปิ้นลงมาจุ่ม นี้แหละหนอ แต๊แหละนาย นายมอนเปิ้นว่าแม่ญิงเหมือนดอกไม้ของชาติ ตั๋วจะไปกระชากหื้อข้าเจ้าถลำ ขอปี้อ้ายจะไปใจ๋ดำ มีใจ๋ศีลธรรมไปงามกาใบนา กั๋วมันเสียเวลา กับข้าเจ้าสาวหนุ่ม นี้แหละหนอ นั้นแลนา
เถิง นันทารามนี่ยังมืดมืดบดบด ฝนถ้าจะตก เมื่อแลงนี้สักห่า ไอ้ยาได้ยินนะหมอทำนายตวยว่า ฟ้าจะผ่าแม่ญิงบ่มีมอย
โอ้ มันไม่มีอยู่เนอะ หม้อบ่หายบ่ดีนะ
อ่ะ ลองวนเพลงกั๋น
เออ นั่นนะ
เจ้าเฮย นันทารามนี่ยังมืดมืดบดบด ฝนถ้าจะตก เมื่อแลงนี้สักห่า ไอ้ยาได้ยินนะหมอทำนายตวยว่า ฟ้าจะผ่าคนตี้มอยบ่มี หื้อสูระวังดีมอกบ่าย 4 บ่าย 5 ก่อนฟ้าจะผ่าหื้อตั๋วเข้าป่าก่อนนี้ ก่อนว่ามันมีมอกขย้อยขยี หื้อสูระวังดี บ่ดื้อบ่เว้นบ่ไหว ปุ้ม
โอ้ สะดุ้งสะเด็ง
มีว่ะ
โอ้ มีกะ บ่หายบ่ดี
ศรีพลจ้างซอปอดยายจะเก็บกำบรรยายแล้วจะเอาเนื้อง อะไร แล้วก็เลี้ยงเสื้อลายชอบใจ๋อะ ใส่ไต อย่าไปว่าตั๋วเอง มา
ก่อนอยู่ในฮูน้องจะบุกบุญด้านนี้ไปอยู่ในถ้ำน้องจ้างจะไปหา ใค่ได้ข้าเจ้าเป๋นศรีภรรยา จ่ายก้าตี้มาเมื่อใดมันก็ได้ ก็ใค่กอด ใค่ยุบตั๋ว ใค่ซุก ใค่ต๋าม หื้อเอาเงินเอาคำมาติดประจ๋ำข้าเจ้า
โอ้ บ่ตั้งใจ๋เจ้าเอาเงินไปติดประจ๋ำ
บอกไว้ก่อนเจ้า
สวัสดีเปิ้นก่อนกะ
อ๋อกะ แล้ว
กราบสวัสดีคุณป้อคุณแม่ คนเฒ่าคนแก่แวะมาแวะลอง ฮ้องว่าบ้านนนทารามมีก๋านมีงานละเปิ้นจะขึ้นเฮือนใหม่ 10 นิ้วไก่กิ้วเกสี กราบสวัสดีตึงตกออกเหนือใต้ ไหว้แผวเจ้าภาพเฮือนใหม่ จ้างซอป้อใจ๋ขอกราบสวัสดี
แม่นละ ต้องสวัสดีเปิ้นก่อนเนาะ
โอวาตาสัทธาพระพุทธ สมมวลมนุษย์นี้แน่แต่สัจจัง อเสวนะ จะพังรองตอง จะพังลานอง บ่คบคนบาป บ่ยสัมมาคารวะ ตุ๊พระองค์ผู้นี้หันเปิ้นผิดว่าดี หันเปิ้นดีบ่ว่างาม ต้องสวัสดีทำความเคารพไว้ก่อน คนเฮาตี๋นอ่อนมืออ่อนหรอ และนะ
จะขอสวัสดีท่านที่เคารพ จะขอกราบนบท่านอาวุโส พุทธธรรมะ สังฆะสังโฆ งานใหญ่งานโตเปิ้นปากั๋นมาฮ่วม เป๋นหน้าบุญของหมู่เฮาจ้างซอ จะยกมือยอไหว้ปี้ไหว้น้อง ต่างมาฮ่วมใจ๋กั๋น มาเกี่ยวข้องได้มาปะปี้น้องหลายคน
มันแม่เลี้ยงบริการจ๊างเนาะ เรียกจ๊างนี่มันเล่นตั๋วแล้วมันไม่เลี้ยงเนาะ มีสองตั๋ว
ก่อนตี้จะซอจะขอน้อมกราบ บ่หื้อได้เป๋นบาป คณะติดตน ตึงหมู่ตึงจุม ตึงลุ่มตึงบน บ่ว่าพระสงฆ์องค์เจ้า ตึงข้าราชการ อาจ๋ารย์ครูบาแผวคณะศรัทธาไปแผวเจ้าภาพเก่า จีม และน้อง
กราบสวัสดีท่านตี้เคารพ ท่านตี้มียศและมีเกียรติตังหลาย เติมบอกว่าแม่ญิงป้อแจ้งมิตรรักและสหายคนเก่งคนเฒ่า สุรางนำปิดนะกิ๋นแล้วเอามาว่าถึงกันว่านางเป๋นปืนนางจะลับมาเป๋นเฝ้า กราบสวัสดีแถวเจ้าภาพเก่า จ้างซอให้บ่าวนี่โซขึ้นถามมาซอ ก็มาปังใส่นางกู้ทอง ต้องอานักน้องตึงบาลังก็ขอ 10 นิ้วของหมู่จ้างซอ ขอยกมือยอเจ้าเฮือนเจ้าบ้านก่อนตี้จะซอลบดับลบดา สวัสดีฮาวอาปี้น้องท่าลุงแฮง จีบ มาก็มาหลายรอบ
จะขออภัยไปในไปนอก จะขอล้างนอกหื้อมันหมดมันใส พุทธธรรมะแถวรัตนตรัย ลางเตื้อกำใดมันไร้ประโยชน์ วจีกัมมะ มโนกัมมัง เป๋นกายกรรม ก็กั๋วจะเป๋นโต้ษ ก็มีไข้หัวมันก็มีตึงโคตร มีโรคก็ต้องมีธรรม
มีขาว มีดำ มีสั้น มียาว มีขึ้น มีลง ไปขอคู่ก่อนเนาะ
ก็เมื่อมีเหล้ามันก็ต้องมีลาภ คนเฮาทำบาปก็จะได้ฮับกรรม ก็เมื่อมีขาวมันก็ต้องมีดำ จ้างซอมานั่งถามก็มีตึงถามตึงอู้ วันนี้านปะลูกศิษย์อี่แม่บัวชุม จ้างซอสาวหนุ่มก็มีตึงยุ่มตึงบูเนี่ยเนาะ จริง และน้อง
ก็จ้างซอสาวหนุ่มว่ามีตึงยุ่มมีตึงบุ ปากั๋นมาอู้เน่อปี้น้องตังหลาย วันนี้ตึงแม่ญิงป้อจายปากั๋นมา ใหญ่เปิ้นจะขึ้นเฮือนใหม่ ก่อนตี้จ้างซอจะลำดับลำดาสาระเนื้อหาเก็บเหนือใส่ใต้ น้อยศรีพลจ้างซอเจียงใหม่ ขอยกมือไหว้ขออภัยสุมา ศรีพลเมื่อได้มาฟู่ จ้างซอแม่ญิงเปิ้นจ้างอู้จ้างจ๋า กิริยาวาจ๋านี้นา ก็เปิ้นจ้างจ๋ากล่าวอ้างนะ ห้ามปล่อยแผวตังศีลตังธรรม วันนี้ได้คนงามมานั่งซอประจ๋ำ
โอ้ หาโอ้
เปิ้นจ้างว่า ตรงนี้วันนึ่งน่ะ เลยนะ
ก็ตะวันบาดตกตึงบ่าฮกจากฮ้าน ปี้น้องจาวบ้านเปิ้นมีเวียกมีก๋าน มีแผวจ้างซอบนผาม ปี้น้องวงวานเปิ้นมีงานใหญ่ ศรีทนกับนิตยา ขอน้อมวันตา ขอสามือไหว้ บ้านเฮาเปิ้นขึ้นเฮือนใหม่ หื้อตั๋วคุกเข่าไหว้ เอาบุญ
เจ้าภาพเฮือนใหม่นี่จื้อว่าหยังนะ ไอ้บ่ได้ตอบเหรอ
เปิ้นว่ากิ๋นตานบ้านเฮาจะได้เกิด บ่หื้อมีภัยมารมาสูน บ่าเดี่ยวเฮือนใหม่เปิ้นก็ได้ทำบุญ หื้อตั๋วก้อยไหว้ว่าอั้น ก่อนว่าบ้านเฮาเปิ้นปากั๋นมาหลาย ซ้ำฮ้องก็มาขวาย ซ้ำร้ายก็มาเจ้า ตี 3 ฮู้ก่อศรีพล
เยียะใดมาเยียะใด
เออ ลุกมาเยี่ยว และน้อง
ก็บ้องฮ้องงาบังงาควายงาบังงาไรงาบังงาเจ้าว่าเจ้าเอกก่อนนะนึ่งเขาว่าเจ้าเอกกั๋นเยียะกิ๋น ตึงบอกว่าป้อใจ๋แม่ญิง ศิลปินวันนี้อะหยองมาเท่ เมื่อแต่เจ๊าให้กิ๋นข้าวตอนเจ้าภาพรับรองเปิ้นเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์ งานวันนี้นะเปิ้นอะหยองมาเท่ ตึงฮิตตึงเก๋กิ๋นบุฟเฟ่ต์ตึงล็อก
ลำก่อเจ้า
อร่อยดี
ลำเปิงมาเหลือแต่กระดูก
เจ็ดตะวันบ่ตกเขาบ่หกจะฮะ จะปาตอนห้องหื้อปี้น้องลุ่มหาม ตั๋วจ้างสวัสดีคนฟัง นิตยา ดงก๋ำ นี่ตั๋วก็ยกมือไหว้ สวัสดีปี้น้องงามๆ ตี้ตั๋วได้มาน้องซอรับใจ๋
ก็สวัสดีตะกี้แล้วเหรอ
ย่างก่อน <laughs> จ้างปีวัยรุ่นเฮงของดี รู้ตั้งโคม น้องนิตยา
เจ้า
ว่าแต่ว่าดี แต่เจ้ามาจ๊อบก็กิ๋นข้าวตอนก่อ
โอ้ แม่นแล้วเจ้า
แล้วตั๋วได้กิ๋นก่อ
ก็ได้กิ๋นเหมือนกั๋นเจ้า
โอ้ งานวันนี้ ป้อเลี้ยงเสถียร ธรรมสุริยะ
เจ้า
และคุณจันทรา บัวคำปัน อันนี้เปิ้นทำบุญตึกใหม่รีสอร์ท
เจ้า อันนี้เปิ้น
อาหารนี่ลงเป๋นชุดเป๋นชุด เบียร์นี่บ่ต้องซื้อเป๋นขวดเป๋นกระป๋อง
เปิ้นเลี้ยงเป๋นอย่างใด
วันนี้เป๋นเบียร์สด
แม่นแหละ
โอ้ เฮาจะกิ๋นอะหยังสุดยอด ไอติมกา ข้าวต้มขนม น้ำส้มน้ำหวาน บริการเถิงตี้
แม่นแล้วเจ้า เปิ้นตึงเลี้ยงเต็มตี้เนาะ
และน้องนิตยามาวันนี้ตั๋วได้สวัสดีคนเฒ่าคนแก่ปี้น้องบ้านเฮาเหรอ
โอ้ ก็สวัสดีตะกี้แล้ว แล้วมือปอแปะตั๋วบ่หันนะ
เอ้ย ยังบ่ตันหอนสวัสดีเมื่อใดอ่ะ
โอ้ ก็ซอตวยสวัสดีตวยตะกี้
โอ้ บ่ได้ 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 มันใจ๋บ่ได้
โอ้ แล้วเปิ้นหื้ออย่างใดเจ้า
ตั๋วต้องสวัสดีงามๆ เป๋นกุลสตรีไทยอ่ะ
อ๋อ สวัสดีงามๆ
เออ สวัสดีงามๆ สวัสดี โอ้ บ่ได้ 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 เป๋นแม่ญิงก็สวัสดีใหญ่ อันนี้เข้าโฮงเฮียน
โฮงเฮียนวัดสว่างอารมณ์
แสดงว่าครูสอนมารยาทไทย
ก็สอนอยู่เจ้า แต่มัน
อ๋อ มันบ่จ๋ำ
เออ มันหลายปี๋แล้ว แม่นเจ้า
สวัสดีเปิ้นทำไมน้องนิตยากว่า เปิ้นนั่งอยู่เก่งเก๊ามาแนว เปิ้นยังบ่หอนน่ะ
เราต้องลุกกะ
เออ ลุกกะ
อ๋อ เจ้า เจ้า ไปตางใด ตางปู๊นกะ
อ๋อ ตางปู๊นก่อน เดี๋ยว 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 น้องนิตยา
เจ้า
ทิศนี่มันมีสี่ทิศ ละติจูดและยองติจูด เห็นแล้ว อันนี้เป๋นวิทยาศาสตร์
ก็จะมาละก๋างนักหนาวเลยเนี่ย
อันนี้เป๋นวิทยาศาสตร์เถอะหน่อย เออ ภูมิศาสตร์เนาะ ภูมิศาสตร์
เจ้า
ต๋ามทิศต๋ามทาง ตกออกเหนือใต้
เจ้า แล้วเดี๋ยวนี้
วันนี้ทิศนี้นี่ตั๋วต้องไหว้ตางตะวันออกเฉียงใต้หน่อย เพราะว่าปี้น้องบ้านเฮานี่อยู่ตางใต้หรอก
โอ้ เจ้า
เออ เอาดีๆ ไอ้เนี่ยเกยเป๋นกรรมการตัดสินประกวดมารยาทไทย
สวัสดีเลยกะเจ้า
สวัสดีนะกะ
สวัสดีเจ้า แล้วตั๋วยังบ่สวัสดี
ไอ้สวัสดีตะกี้ละกำแล้วเหรอ
โอ้ แต่ว่า
เออ
น้องมาตั๋วมาก่อนเนาะ
อีแม่มาอยู่เก๊ามาแนวบ่ได้หอนทีเตื้อว่ะ เดี๋ยวคนไปตังหน้าแหมหน่อยเอาบ่ล่ะ
แม่ก็ปันแรกเลยกะ
น้องนิตยาอีแม่ว่าคนมาตังนี้แหมหน่อย
เจ้า อ๋อ ว่ะ คนมา คนได้ไหน มันไม่ใช่เป๋นงูเนอะ
<laughs> คนอย่างนั้นลอยตั๋วไปตังหน้าแหมหน่อย เดินไปแหมก้าวนึ่ง เออ ทอดแท้ ทอดแท้
นะเจ้า สวัสดีเจ้า หาแล้วหน่อย แม่ไปลักเก๊ามะนาวนะ มาหา
เอาใหญ่เตะใหญ่ว่า เอาปี้น้องบ้านเฮา เปิ้นกับเฮือนใหม่ เปิ้นหลังใหญ่เตะใหญ่ว่า ไอ้หลัง แต่ต้องเทศสวัสดีล่ะ
เขาก็บ่มีไผสวัสดีไผ
พูดมันอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้าน
เออ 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 เออ
จ๋ำเป๋นแล้วเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
สวัสดีเจ้า
โอ้ ตะ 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 ตะ
โอ้ย อะหยัง
ฮะ ไอ้หยัง
แล้วตั๋วมานั่งนี่
ฮะ
ตั๋วมานั่งอย่างนี้
ไอ้มาผ่อว่าก๋านย่าง ก๋านเตียว ก๋านไหว้เนี่ยมันงามก่ออี้หรอ
โอ้ ผ่านก่อ
พอผ่าน สุดยอด สุดยอด โอ้ เอาเลย จ้างปี่ก็หื้อคะแนนผ่านหมด
เจ้า เอามาต่อไปต๋าศรีพลไหว้พ่อง
ฮะ ของไอ้เนี่ย
เจ้า
สวัสดีครับ
โอ้ อันนี้ไหว้ เปิ้นผัดกะเบิ้นเนาะ
ไอ้ไหว้นี่ได้หมด
โอ้ ปะทีของมันยังมากิ๋นบอมมีแม่ครับ โอ้โห
ป้อจายนี่มันไหว้เยอะก็ได้ลงนิตยา ไม่ยิงบ่ได้บนพอหรอ จะดูช้างให้ดูหางอะ
เจ้า
ดูนางให้ดูแม่อะ ถ้าจะดูแน่ๆ ให้ดูปู่ย่าตายายอะ
โปดโทษไปดูอย่างปุ้นละ
แต่ก็
ถ้าปู่ย่าตายายบ่มีแล้วเราดูตี้ไหน
ดูฮูปมัน
เออ เหมาะ
เอาว่าเต๊ว่าดี ซอต่อ
เจ้า
ซอต่อเนาะ อ่ะ จ้างปี่ ตี้ปากเอาปี่ซุก
ปากบนว่าปากหลุมเจ้าอีกอะ
ก็โอเค ผมจ้างซอนะ จ้างปี่นี่มันฮู้กอบว่ะ ไอ้มันก่อยงาเดือโคมมาก่อนได้โจรตึงปะทอดเป๋นแต่ตั๋วไม้หยอกกะล่อแม่งอะล่อต๋า จากซอน้องใหม่มารับใจ๊งาอาล่อหน้าล่อต๋า แต่ค่อยมาสลีด ซอตวยก่อนนะหัวที ซ้ำเป๋นสาวจีนี่คอนอยู่ดิดดิด นิตยาตั๋วยังมาสลิด ไอ้เป๋นดีค่อยปิ๊กเปียกพูดกองเพลง
โอ้ย นี่ไผสลิดเหลือไผบ่ฮู้เนอะ
ก็เป๋นกู้เตื้อตอนนะแดดฮ้อนนะวึดวึดนะเตื้อซอบะตันกึดนะปออโหสิกรรม ต่อมารับใจ๊ปี้น้องมาคนฟัง เปิ้นมานั่งมาแวะหลังมาแวะหน้า ตั๋วซอหื้อมันดีๆ ซ้ำเป๋นสาวจีบ่หื้อได้มีต้องจัง ซอดีๆ อย่าไปสลิด อย่าไปล่อหน้าก็เดี๋ยวคนเลี้ยงเองอดบ่ได้เนาะ อะไรนะ
ยังบ่ตันหยังมารุงรังถามแต่เอาความฮักมาแจกกั๋นตี้ก๋างทาง จ้างซอคู่นี้ซ้ำบ่มีเดิมพันมาเอะอะใส่กั๋น หน้าดำคร่ำเครียด กิ๋นข้าวตอนจะมาวอนแฟนซอ อู้ยังบ่รั้งรอกั๋วเปิ้นจะรังเกียจ มาผ่อคนฟังลุ่มผานยาวเหยียดกั๋วเปิ้นจะรังเกียจกำซอ
คะแนนตั๋วซอดีๆ เปิ้นตึงบ่รังเกียจ วันนี้ละคนได้แจกทิป
อันนี้นิตยา อันนี้ศรีพล บ่าอ้ายกำเดียวเฮามาไหว้ขอความฮักก่อนบ่ บ่ตันได้นั่งจะไปฟั่งกอดคอ ตั๋วเป๋นจ้างซอก็ต้องยกมือไหว้ เป๋นกู้ดุเดือดจ๋นเลือดขึ้นแก่นต๋า บ่ดีฟั่งงอมหากั๋นสองหน้าจ้างใหม่
ขอฟอกว่ะ
เกรงใจ๋จ้างปี่จ้างซึงห้อง และน้อง
ไอ้เป๋นจ้างซอก็ฮู้มารยาท ต้องแบ่งเป๋นภาค ต้องแบ่งเป๋นตอน เมื่อเจ้าฮู้เรื่องแน่น อนกิ๋นข้าวตอน จะบอกกับกู้เฝ้า ส่งเมื่อเจ้าไปอ้อมกิ๋นห้อมตาน ห้อมอะไรนางนี่แผวเจ้าภาพเฝ้า ตอนมาพักใบนะม่อนนอนนะส